สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จอภิบาลสัตบุรุษณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอินโดนีเซียประเทศที่มีความหลากหลายเป็นประเทศแรกที่เสด็จเยือน เย็นวันจันทร์ที่สองกันยายน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จปฏิบัติพระภารกิจอภิบาลสัตบุรุษนอกประเทศครั้งที่ สี่สิบห้า ณ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระหว่างวันที่ สองถึงสิบสาม กันยายน ซึ่งถือเป็นการเดินทางที่ยาวนานที่สุดในพระสมณสมัย โดยพระองค์จะเสด็จเยือนอินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี ติมอร์เลสเต และสิงคโปร์ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลก เป็นประเทศขนาดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยเกาะต่างๆมากมายประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เกาะ และหลากหลายไปด้วยชนเผ่า กลุ่มชาติพันธุ์ ภาษา และวัฒนธรรม โดยก่อนหน้านี้พระสันตะปาปาสองพระองค์เคยเสด็จเยือนประเทศนี้มาแล้ว ได้แก่นักบุญเปาโลที่หกพระสันตะปาปาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และนักบุญยอห์นปอลที่สองพระสันตะปาปาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า วันพุธที่สี่กันยายนพระองค์เสด็จพบปะเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ภาคประชาสังคม และคณะทูตานุทูต ณ ทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงจาการ์ตา โดยมีเด็กๆชาวอินโดนีเซียยืนโบกธงชาติวาติกันและอินโดนีเซีย ทรงได้รับการต้อนรับจากประธานาธิบดีโจโกวิโดโด ทรงลงพระนามในหนังสือแห่งเกียรติยศและทรงเขียนเป็นภาษาอิตาเลียนว่า ข้าพเจ้าขออวยพรให้ชาวอินโดนีเซียมีความเจริญรุ่งเรืองในความเชื่อ ความเป็นพี่น้องกัน และความเมตตากรุณา ในท่ามกลางความงดงามของดินแดนแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งการพบปะและสานเสวนากันระหว่างวัฒนธรรมและศาสนาต่างๆ ขอพระเจ้าทรงอวยพรอินโดนีเซีย ในพระดำรัสพระองค์ทรงเทิดทูนคติประจำชาติคือความเป็นหนึ่งเดียวในความหลากหลาย และทรงสัญญาว่าพระศาสนจักรคาทอลิกจะพยายามสนับสนุนการเสวนาระหว่างศาสนาและความเป็นหนึ่งเดียวกันของประชาชน จากนั้นพระองค์เสด็จพบปะบิชอป บาทหลวง นักบวชชายหญิง และครูคำสอนณอาสนวิหารอัสสัมชัญ ทรงนำพิจารณาคุณธรรมสามประการที่เป็นหัวข้อการเสด็จเยือน คือความเชื่อ ความเป็นพี่น้องกัน และความเมตตากรุณา พระองค์ตรัสว่า คุณธรรมทั้งสามประการนี้แสดงให้เห็นถึงการเดินทางของลูกในฐานะพระศาสนจักรและตัวตนของลูกในฐานะประชากรที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกันพวกลูกเองก็มีลักษณะเฉพาะโดยกำเนิดที่จะมุ่งมั่นเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ จึงขอพวกลูกดำเนินพันธกิจของตนต่อไปด้วยความเชื่อที่ เข้มแข็ง
Benedicat vos,
เปิดใจรับ ทุกผู้คนเป็นพี่น้อง
omnipotens Deus, Pater
และใกล้ชิดกันและกันด้วยความ
et Filius
เมตตากรุณา
et Spiritus Sanctus. Amen.
เช้าวันพฤหัสบดีที่ ห้า กันยายน พระองค์ทรงเริ่มวันที่ สาม ในอินโดนีเซียด้วยการเสด็จเยือนมัสยิดอิสติกลัลในกรุงจาการ์ตา เพื่อเข้าร่วมการพบปะระหว่างศาสนาในมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีแกรนด์อิหม่ามดอกเตอร์นาซารุดดินอุมาถวายการต้อนรับทั้งสองร่วมลงนามในปฏิญญาร่วมอิสติกลัล สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเน้นย้ำว่าคุณค่าร่วมของทุกประเพณีทางศาสนาควรได้รับการส่งเสริมอย่างมีประสิทธิผล เพื่อเอาชนะวัฒนธรรมแห่งความรุนแรงและความเมินเฉย และส่งเสริมให้เกิดความปรองดองและสันติภาพ ทรงเตือนใจทุกคนว่าสถานที่แห่งการสรรเสริญและสวดภาวนานี้คือบ้านที่ยิ่งใหญ่สำหรับมวลมนุษยชาติ ที่ผู้คนสามารถใช้เวลาเพื่อรำลึกถึงความปรารถนาอันไม่มีที่สิ้นสุดที่เรามีอยู่ในใจ และความต้องการที่จะแสวงหาการพบปะกับพระเจ้า และสัมผัสถึงความชื่นชมยินดีในการเป็นมิตรกับผู้อื่น
Segno della vostra bellezza e nel